ที่มีแค่ daytime running light ตรงนี้นะครับ พอเราเปิดไฟเนี่ยรูปยิ้มตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามา แล้วก็ ในส่วนของไฟท้าย อันนี้เป็นส่วนที่ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับ พอเปิดไฟท้ายอันนี้ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กที่ให้ออปชันเทียบเท่ารถราคาล้าน สวัสดีครับ EV Users Community Thailand ครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม BYD พระราม 2 ครับ ในหัวข้อคลิปที่ว่าขับ Atto 3 มาลอง Dolphin ครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับ BYD Dolphin นะครับ น้องเล็กของค่าย BYD ที่เปิดตัวเป็นรุ่นที่ 2 ต่อจาก Atto 3 ครับ ถ้าดูจากขนาดผมยืนเทียบกับตัวรถเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่า มันขนาดย่อมกว่า Atto 3 นิดนึง เป็นรถขนาดไซส์ compact นะครับ เทียบกับรถยี่ห้ออื่นในท้องตลาดก็คงไม่หนีพวก Honda Jazz นะครับ หรือว่า Honda City นะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็เป็น minor change แล้วนะครับ ตัวนี้กันชนหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากที่เคยเอามาโชว์ที่มอเตอร์โชว์เมื่อสักประมาณปีกว่าๆที่แล้วนะครับ ก็ดูสวยขึ้นนะครับ อันนี้ daytime running light มีการติด ซุ้มนะครับ คิ้วกันรอยที่ซุ้มล้อนะครับทำให้ดู บึกบึนนะครับ คล้ายๆกับ Atto 3 แล้วก็อันนี้ก็คือช่องชาร์จไฟนะครับ เป็น combo นะครับ เหมือน Atto 3 เลย กระจกมองข้างสีดำ นะครับ ตัวรถจะไม่ใช่ two-tone นะครับ ที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะดูว่าโบราณ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ลู่ลมแล้วก็เป็น aerodynamic นะครับ มีปุ่มเปิดปิดรถ ให้ นะครับ แม็ก อันนี้แล้วแต่ชอบเลย นะครับ แต่ผมชอบแม็กของที่เคยเอามาโชว์ที่มอเตอร์โชว์มากกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรุ่นต่อๆไปที่เป็นรุ่นท็อปเขาจะมีการเปลี่ยนแม็กหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ ที่อยากให้ดูคือตรงนี้ครับนี่มีรูปโลมาด้วย ยาง 19560 R16 นะครับ ยี่ห้อลิงลง ลิงหลง หรือจะอ่านยังไงดีครับ อย่างของ Atto 3 ก็มีคนเฮฮาปาร์ตี้กันไปเยอะแล้วกับยางยี่ห้อ Atlas Batman นะฮะ อันนี้ก็เป็นลิงหลงมีตา ปาโลมา dolphin อันนี้ผมชอบนะ สวยดี น่ารัก ในส่วนของด้านท้ายการเก็บรายละเอียดการออกแบบชิ้นส่วนไฟท้ายเนี่ย ตรงนี้ผมชอบเลย มีการใส่รายละเอียดขึ้นมาทำให้รถดูมีดีไซน์ มีความตั้งใจนะครับ มีความละเอียดประณีต ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ แล้วก็ตราตรงนี้จะเป็นเขียนว่า BYD Dolphin เลย ซึ่งถ้าเป็นของต่างประเทศหรือของที่จีนเนี่ยจะเป็นรูปปลาโลมานะครับ ซึ่งอันนี้เสียดายที่ว่าตัดออกนะ ผมชอบปลาโลมานะ ก็เป็น BYD Dolphin แทนนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย Build Your Dreams คาดหลัง อันนี้ไฟหน้าเมื่อเปิดเต็มนะครับ ก็จะเห็นว่ามี รูปรอยยิ้มตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จาก ที่มีแค่ daytime running light ตรงนี้นะครับ พอเราเปิดไฟเนี่ยรูปยิ้มตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามา แล้วก็ ไฟด้านหน้า LED นะครับทำงานเต็มรูปแบบ ในส่วนของไฟท้าย อันนี้เป็นส่วนที่ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับ พอเปิดไฟท้ายแล้วเกิดเส้นสายลูกคลื่นนะครับก็มีลูกเล่นที่ดูแปลกตาแล้วก็ ผมว่าดูดีอ่ะดูหรูหราดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน พอก้าวเข้ามาในรถเนี่ยในฐานะคนที่เคยใช้ BYD Atto 3 อยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราพบเห็นเลยคือทุกอย่างคุ้นตามาก ไม่ว่าจะเป็นจอหลังพวงมาลัยก้าน แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆที่พวงมาลัยเนี่ยแบบเดียวกันเลยนะครับรวมทั้งจอกลาง ซึ่งถึงแม้ว่า interface เขาจะมีการปรับหน้าตาแตกต่างจาก Atto 3 ไปเล็กน้อยนะครับ ดูสปอร์ตขึ้น ดูทันสมัยขึ้น แต่ก็วางตำแหน่งการใช้งานไว้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เคยใช้ Atto 3 เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะใช้งานเขาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify นะครับ หรือว่า Navigation แล้วก็การปัดไปหาเมนูต่างๆ รวมทั้งการหมุนหน้าจอที่เป็นเอกลักษณ์ของBYD นะครับ ทุกรุ่นต้องทำได้แล้วก็ทุกรุ่นเหมือนกันหมดคือ
ขออภัย อีกครั้ง
ห้ามพูดคำว่า BYD ในรถนะครับ ไม่งั้นเขาจะลั่นออกมาแบบนี้ BYD ทีนี้เราไม่ลั่น Hi BYD หมุนหน้าจอ
โอเค หมุนหน้าจอ
คำสั่งเสียงภาษาไทยให้มาเลยนะครับ ไม่เหมือน Atto 3 ที่เราต้องไปอัปเกรดเพิ่ม Hi BYD เปิดกระจกทั้งหมด
ไม่มีหน้าต่างในรถยนต์รุ่นนี้
โอ้เหรอแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ้าวโอเค เราก็ประมาณนี้ครับ Atto 3 ก็จะเออนิดหน่อย อันนี้ก็เออเหมือนพี่เขาเลย ที่แตกต่างก็คือปุ่มด้านล่างนะแผงควบคุมโดยเฉพาะเกียร์มาอยู่ในตำแหน่งใกล้กับพวงมาลัยตรงนี้นะครับใช้วิธียกขึ้นยกลงนะอันนี้ก็จะต้องสร้างความคุ้นชินกันนิดนึง แล้วก็ปุ่มที่เป็น hard button ทั้งหมดเนี่ย มีเหมือน BYD Atto 3 เลยเพียงแต่เขาปรับตำแหน่งแตกต่างไปเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็คงไม่ยากเกินไปที่จะเรียนรู้ สิ่งที่ไม่เหมือน Atto 3 อย่างก็คือเบาะนะครับ Dolphin เนี่ยเราจะต้องใช้มือปรับนะครับ แล้วก็เป็น manual ทั้งหมดไม่มี auto แต่ก็ตามราคา แล้วก็คงไม่ได้สร้างความลำบากอะไรมากมายนะครับ ที่วางแก้วมีที่สายชาร์จ USB นะครับ มีอันนี้อำนวยความสะดวกมาครบนะครับ ครบครัน เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของการตั้งค่าต่างๆเนี่ยทุกอย่างเหมือน Atto 3 หมดเลยนะครับ ระบบช่วยการขับ ADAS เนี่ยมีให้หมดเลยนะครับความปลอดภัยเชิงรุกการออกนอกเลนการดึงพวงมาลัยกลับมีหมดเลย ตั้งค่าพลังงานได้นะครับ มาตรฐานสูงนะครับ สภาพรถต่างๆ ยกใบปัดน้ำฝน นะเหมือนกันนะครับ เหมือน Atto 3 ทุกอย่างนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กที่ให้ออปชันเทียบเท่ารถราคา1.2 ล้านที่ให้ออปชันเทียบเท่ารถราคา1.2 ล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยคิดว่าเขาตั้งราคาสูงเกินไปเนี่ยก็อยากให้ลองพิจารณาในจุดนี้ดูนะครับว่าคุณซื้อรถในราคาหลักแสนเนี่ยแต่คุณได้ออปชั่นความปลอดภัยไฮเทคต่างๆ เหมือนรถราคา1ล้าน2เนี่ยมันก็น่าคิดว่าคุ้มไม่คุ้ม ในส่วนของกล้องนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโหมดกล้องหน่อยตั้งค่ารถอ้อมันเปิดตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ กล้องรอบคันชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือน BYD นะ Atto 3 เลยนะเราทำภาพ 3 มิติ 360 องศา แล้วที่สำคัญคือคมชัดมาก นะครับ ละเอียดมาก สว่างมาก นะครับ บอกได้เลยว่าในรถราคาเนี้ยคุณได้แบบเนี้ยคุ้มแล้วนะครับ อย่าเอาไปเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ แบรนด์ที่ว่ากำลัง 94 แรงม้าเหมือนกัน แต่เขาไม่มีเรื่องแบบนี้ให้เนาะทำตัวถังโปร่งได้ไหมนะได้นะฮะทำตัวถังทึบทำตัวถังโปร่งได้ สรุปเหมือน Atto 3 เลยในส่วนของฟังก์ชัน ความรู้สึกของการนั่งหน้าในตำแหน่งคนขับ ในฐานะที่เป็นคนที่ใช้ Atto 3 ก็บอกว่าคุ้นเคยมากไม่ยากทัศนวิสัยดีกว่า Atto 3 นิดหน่อย เนื่องจากว่าพวกเสาบังต่างๆ มีขนาดเล็กกว่านะครับมุมมองกระจกก็ยังแอบแคบอยู่นะ Atto 3 ก็แคบไอ้นี่ก็แอบแคบอยู่ สิ่งที่รู้สึกว่าแตกต่างของเขาก็มีแต่เรื่องขนาดเท่านั้นเองที่ว่ามันเล็กกว่า ดูแล้วตอนขับขี่ก็น่าจะคล่องตัวกว่า เดี๋ยวเราไปลองดูในตำแหน่งเบาะหลัง ตอนนี้ผมสูง 180 ผมนั่งแบบขับปกตินะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งเบาะหลังผมแล้วดูว่าคนสูง 180 ถ้าไปนั่งหลังผมอีกทีเนี่ยจะเป็นยังไง ผมมานั่งหลังนะ จากตำแหน่งของตอนเดิมผมนั่งข้างหน้า ผมสูง 180 แล้วปรับแบบนั่งขับสบายๆเหยียดๆ ตอนนี้ผมมานั่งข้างหลังเนี่ย ข้างหน้าผมเหลือประมาณเข่าผมเหลือประมาณ 5 เซน คันนี้เป็นคันที่ยาวมากนะครับเบาะหลังเนี่ยนั่งสบาย เพราะว่าพื้นที่ข้างหลังเขายาว ยาวที่สุดเมื่อเทียบกับ Ora Good Cat ยาวที่สุดเมื่อเทียบกับ MG4 แต่ Ora Good Cat จะได้ความกว้างนิดนึง เราก็เลือกเอา สมมติว่าถ้าเรานั่งหลายคนหรือว่าต้องเบียดหลัง3เนี่ย Ora Good Cat อาจจะรู้สึกสบายกว่า แต่ถ้านั่งหลัง 2 คนแล้วเป็นคนตัวใหญ่ๆ ต้องการเหยียดขาเนี่ย Dolphin สบายกว่าเยอะ อันนี้ได้ลองดูแล้วนะครับ ยืนยันตามนี้ สิ่งที่ชอบอีกอย่างก็คือนี่ครับ รุ่น Minor Change มีที่วางเบาะมีเบาะวางแขนให้เราเรียบร้อยนะครับตัวแรกที่มาโชว์ตัวในเมืองไทยเนี่ยไม่มีก็มีคน feedback กลับไปว่าอยากให้มี BYD ก็จัดให้นะครับอันนี้คือดีมากมีที่วางแก้วที่วางเบาะซึ่งความแข็งแรงและวัสดุก็คือเหมือน Atto 3 เลยนะครับ นั่งหน้านั่งหลังแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเลยเป็นรถที่ดีไซน์ได้ดีนะครับที่ของ Atto 3 เนี่ยก็คือนั่งได้สบายพอกันขนาดเขาเล็กกว่าแน่นอนเราอาจจะไม่ได้แบบ relax ในทางไกลๆได้เท่า Atto 3 แต่ว่าความสบายในการใช้ระยะปานกลางระยะปกติในชีวิตประจำวันนะบอกได้เลยว่าสบายจริงนะครับในฐานะคนใช้ Atto 3 มาแล้วเนี่ยเข้ามาในนี้รู้สึกสบายและไม่อึดอัดเลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูซิว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะเป็นห่วงอยู่ก็คือว่าแล้วกำลังมอเตอร์มันล่ะ 94 แรงม้าเนี่ยมันจะไหวไหมมันจะใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวเราก็ลองไปขับกันดูเลยดีกว่าครับ ความรู้สึกแรกเมื่อได้ขับ BYD Dolphin Standard Range ความสบายของเบาะถือว่านั่งสบาย มุมมองและทัศนวิสัยดี ความที่ Dolphin มีขนาดเล็กเลยรู้สึกว่าขับง่ายกว่า Atto 3 พวงมาลัยกระชับจับถนัดจอแสดงผลทั้งสองจอ มองได้ชัดเจน แต่ที่รู้สึกไม่คุ้นคือปุ่ม Hard Button ต่างๆ ที่อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างแปลกและผิดธรรมชาติคงต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดก็จะใช้ได้คล่องขึ้นครับ ที่ชอบเลยคือตำแหน่งของช่องแอร์กลางที่ดีกว่า Atto 3 อย่างชัดเจน เพราะถูกยกขึ้นมาสูงเหมือนรถทั่วไปทำให้ลมเย็นกระจายสู่พื้นที่ต่างๆของรถได้ดีกว่า Atto 3 ที่ผู้ใช้หลายๆท่านบ่นว่าขับแล้วหัวร้อนเพราะแอร์เป่าแต่ด้านล่าง สิ่งที่ประทับใจเมื่อได้ลองขับกับสภาพการจราจรจริงคือกำลังและการตอบสนองของเครื่องยนต์ 94 แรงม้าของ BYD Dolphin Standard Range ที่ตอบสนองการเร่งแซง การออกตัวในย่านความเร็วต่างๆ อย่างน่าประหลาดใจ เพราะต้องยอมรับว่าผมขับ Atto 3 ที่มีกำลัง 204 แรงม้ามาจนชินพอมาเห็นสเปค Dolphin Standard Range ที่ 94 แรงม้า ก็คิดไว้ก่อนเลยว่าน่าจะอืดอาดตามขนาดมอเตอร์ที่เล็ก แต่พอได้ลองขับจริงกลับผิดคาดไปมากครับ การตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าของ BYD Dolphin ตัวเริ่มต้นตัวนี้มาแรงและเร็วทันใจ ตามสไตล์รถไฟฟ้าอย่างแท้จริง การเร่งแซงเพื่อเปลี่ยนช่องทางเดินรถก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องลุ้นแต่ก็ต้องไม่ประมาท และไม่ทำให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อนนะครับ เรื่องพละกำลังผมให้เต็ม 10 เลย เมื่อเทียบกับสเปคในกระดาษ ย้ำว่าแค่ 94 แรงม้านะครับเหลือเชื่อจริงๆครับ ในส่วนของช่วงล่างก็นุ่มนวลตามสไตล์ BYD เลยครับ ผมใช้ Atto 3 มา พอมาขับคันนี้รู้สึกได้เลยว่า BYD Dolphin Standard Range ตัวนี้มี DNA เดียวกันกับ Atto 3 เกือบทุกประการ ด้วยพื้นฐาน e-platform 3.0 ที่เหมือนกัน คือเขาไม่ได้มีนิสัยแบบรถสปอร์ตดุดันหนึบหนับจับถนนแบบ MG4 แต่ BYD จะมาในแนวนุ่มหนึบขับและนั่งสบาย มีความมั่นใจในระดับที่ดี แต่ถ้าขับแบบเปลี่ยนเลนไปมาเร็วๆ ก็มีโยนมีโยกบ้าง แต่ไม่ได้หลุดถนนนะครับ คือช่วงล่างแบบ BYD เซ็ตมาเหมาะสมกับการใช้งานเป็นรถครอบครัว เน้นความสบายและความปลอดภัย ส่วนท่านที่ชื่นชอบช่วงล่างแน่นๆหนึบๆก็อาจจะต้องหาโช้คและสปริงสำนักแต่งมาใส่แทน เหมือนเพื่อนๆที่ใช้ Atto 3 หลายๆท่านได้อัปเกรดช่วงล่างกันให้ตรงกับรสนิยมในการขับขี่ของแต่ละท่านครับ ช่วงล่างของ BYD Dolphin Standard Range ตัวนี้เป็นแบบคานแข็ง Torsion Beam แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกระด้างอะไรมากกว่า Atto 3 เวลาขับในเมือง จะรู้สึกเด้งมากกว่าเวลาลงคอสะพานเท่านั้น แต่ก็เล็กน้อยมากๆครับ ส่วนใครอยากได้ช่วงล่าง Multi-Link แบบ Atto 3 ก็ต้องข้ามไปเล่นรุ่น Extended Range เลยครับ ส่วนที่ชอบมากๆ ในฐานะคนที่ใช้ Atto 3 มา และรู้สึกว่า Dolphin ดีกว่า Atto 3 คือเฟิร์มแวร์ของรถแม้จะมีการจัดวางรูปแบบหน้าจอ และระบบช่วยขับระบบความปลอดภัยเหมือน Atto 3 แทบจะทุกอย่าง แต่ Dolphin ทำให้ผมประทับใจตรงที่ข้อแรกเลย เขารองรับภาษาไทย ทั้งหน้าจอและคำสั่งเสียงจากโรงงานเลยทำให้ใช้งานสะดวกโดยเฉพาะการสั่งงานด้วยเสียง ข้อที่ 2 คือเราสามารถเปิดปิดระบบช่วยขับต่างๆ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติกับระบบดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ โดยที่มันจะไม่กลับมาใช้งานอีกหลังจากที่เราสตาร์ทรถใหม่ ไม่เหมือน Atto 3 ที่ระบบต่างๆ พวกนี้จะเปิดทำงานทันทีเมื่อเราสตาร์ทรถอีกครั้ง ซึ่งตรงนี้สร้างความหงุดหงิดใจให้กับคนใช้ Atto 3 หลาย ๆ ท่านที่ไม่ถนัดและไม่ชอบใช้ระบบเหล่านี้ แต่ใน Dolphin เมื่อปิดระบบแล้ว ระบบจะกลับมาทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดมันอีกครั้งเท่านั้นครับ ตรงนี้น่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่าน และเชื่อว่าคนที่ใช้ Atto 3 หลาย ๆ ท่าน ก็น่าจะรู้สึกเหมือนผมคือ อยากได้เฟิร์มแวร์ของ Dolphin ตัวนี้ไปใส่ใน Atto 3 แทนเฟิร์มแวร์ของเดิมซะจริง ๆ แต่มันทำไม่ได้นะครับ ก่อนที่พวกเราจะกลับถึงศูนย์ BYD Railway พระราม 2 ก็ขอสรุปสเปคคร่าวๆของ BYD Dolphin Standard Range กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของมอเตอร์และแบตเตอรี่ BYD Dolphin Standard Range มากับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 70 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 94 แรงม้า แบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์อาวทำระยะไกลสุดได้ 410 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นระบบอิสระ MacPherson Strut กันสะเทือนหลังเป็นคานแข็ง Multi-Link Beam ด้านมิติตัวถัง BYD Dolphin มีความยาวรวม 4,290 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร และสูง 1,570 มิลลิเมตร มีฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงท้องพื้นต่ำสุด 130 มิลลิเมตร ซึ่งตรงนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ora Good Cat หรือว่า MG4 จะพบว่า BYD Dolphin จะมีความยาวมากกว่า แต่จะมีความกว้างน้อยกว่านะครับ ก็คือตัวรถจะแคบแต่มีความยาวมากนะครับ โดยเฉพาะฐานล้อที่ยาวถึง 2,700 มิลลิเมตรหรือ2เมตร70 ซึ่งน้อยกว่า BYD Atto 3 เพียงแค่ 2 เซนติเมตรเท่านั้น ตรงนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม BYD Dolphin ถึงเป็นรถไฟฟ้าในกลุ่มราคานี้ที่มีเบาะหลังที่นั่งสบายที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งครับ ครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ในฐานะที่เป็นคนที่ใช้ BYD Atto 3 นะครับมา หลายเดือนละ ระยะก็เกินหมื่นกิโลเมตรละ พอได้มาลองดูรถแล้วก็มาลองขับรถ BYD Dolphin ตัว Standard Range 94 แรงม้าตัวนี้มีความรู้สึกยังไงนะครับ อันดับหนึ่งในเรื่องของภายนอกรถเนี่ย ก็แล้วแต่รสนิยมนะครับ ถ้าชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบ แต่สำหรับผมมองว่ามันเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนที่ใช้ City Car นะครับ ใช้ Eco Car โดยเฉพาะคนที่ชอบรถรูปทรงในลักษณะเดียวกับ Honda Jazz นะครับ ก็น่าจะถูกใจกับรถยนต์ BYD Dolphin ตัวนี้นะครับ ในส่วนของภายในเขาให้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างแล้วกันนะครับ ให้เกือบทุกอย่างที่ BYD Atto 3 ให้คุณมาในราคา1.2 ล้านตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็ รอลุ้นเปิดตัวกัน แต่ว่าก็แว่วๆมาว่าอยู่ในระดับ 700,000 บวกลบนะครับ ไม่เกินนี้ ถ้าดูแล้วในออปชันภายในคุ้มไหม ก็นับว่าคุ้มอยู่ ส่วนคนที่อยากจะได้ออปชันภายในเพิ่มมากกว่านี้ อย่างเช่นเบาะไฟฟ้า หรือว่าซันรูฟก็อาจจะต้องรอตัวสูงเขาซึ่งที่ฮ่องกงหรือว่าที่นิวซีแลนด์หรือในยุโรปเองก็เปิดตัวไปแล้วนะครับ โดยที่พวกนั้นก็จะมีซันรูฟให้มีเบาะไฟฟ้าให้ รวมทั้งพละกำลังและแบตเตอรี่ก็แรงกว่าตัวนี้อยู่พอสมควร ประสบการณ์ในการขับขี่ตัวนี้บอกได้เลยว่าคำเดียวที่สามารถอธิบายการขับขี่ของ BYD Dolphin ได้ นั่นคือประหลาดใจ นะครับ เราประหลาดใจกับพละกำลังของมัน กับการตอบสนองของมัน กับความคล่องตัวเมื่อใช้งานจริง ด้วยเครื่องยนต์ 94 แรงม้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็ก 94 แรงม้า แต่ให้การตอบสนองในการขับขี่ในเมืองที่ดีมาก โดยเฉพาะในการเร่งความเร็วเมื่อเราต้องการนะครับ ตรงนี้ผมก็เคยใช้รถอีโคคาร์มา เราก็รู้อาการรอรอบ รู้อาการอืดของเขาเมื่อขับขี่ในเมืองนะครับ แต่ความรู้สึกเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นเลยกับ 94 แรงม้าของ BYD Dolphin การตอบสนองทุกอย่างให้ความรู้สึกแบบขับรถไฟฟ้าเต็มที่เต็ม 100% เลยนะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังจากรถไฟฟ้า คุณจะได้รับจากมัน ไม่ว่ากำลังเครื่องยนต์ด้วยตัวเลขเขาจะออกมาแค่ไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่เรายังไม่ได้พิสูจน์ก็คือว่าในการขับขึ้นที่สูงขึ้นเขาขึ้นดอย ตรงนี้ ด้วยกำลังมอเตอร์ตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสมมากนักกับการใช้งานแบบนั้นนะครับ ก็ต้องลองพิจารณาดู แต่ผมบอกได้เลยว่าใครใช้ในเมืองเป็นหลัก ใครใช้พื้นที่ราบเป็นหลัก คุณจะประหลาดใจกับสมรรถนะของมัน คุณจะประหลาดใจกับการตอบสนองทุกย่านความเร็วของเขานะครับ ที่ให้คุณได้อย่างน่าประทับใจจริง ๆ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณ BYD Railway สาขาพระราม 2 นะครับ ที่ได้ให้เราได้ยืมรถทดสอบ ให้เราได้สัมผัสรถคันจริงอย่างใกล้ชิดนะครับ รวมทั้งได้ให้เราได้ใช้สถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการพิจารณาเผื่อใครกำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ได้ติดตาม คลิปนี้ของพวกเรานะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์คลิปของพวกเราต่อไป เพื่อให้เรามีสาระดีๆ จากผู้ใช้ EV ตัวจริงมานำเสนอต่อไป สวัสดีครับ
แถมกว่าจะตัดต่อคลิปนี้เสร็จ เรเร่ก็เปิดตัว BYD Dolphin รุ่น Extended Range แล้วครับ ต่างจาก Standard Range หลาย ๆ จุดเช่น มอเตอร์ไฟฟ้า 204 แรงม้า และแบตเตอรี่ 60.4 กิโลวัตต์อาวแบบเดียวกับ Atto 3 เลย แถมด้วยเบาะไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้า ซันรูฟ สีภายนอกเป็น two-tone และมีช่วงล่าง multi-link มาพร้อมกับล้อขอบ 17 นิ้ว ในราคาไม่ถึง 900,000 บาท ถ้ารถทดสอบมาเมื่อไหร่ รายการของเราจะรีบไปทดสอบเลยนะครับ ว่าคนใช้ Atto 3 ถ้าได้มาขับรถที่ใช้เครื่องยนต์ ตัวแรงของ Atto 3 แต่มาในร่างเล็กๆของ Dolphin จะรู้สึกอย่างไร น่าจะมันแน่นอน แล้วพบกันนะครับ